สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณยูยอนซอกครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโบธนากรนะครับและน้องเจยองจะมาเป็นล่ามในวันนี้นะครับผมก็แหมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อ่ะเอาให้พอเอาให้พอ รู้ว่ารอมานาน5 ปี อ่ะ ตรงนี้อย่าเบาอย่าเบาอย่าไปเบา ข้างบนอย่าเบา โอเค ดูจากด้านหลังเห็นทุกคนมีความสุขเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับยิ้มกันเหงือกบานทุกท่านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก่อนอื่นก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Debut 20 นะครับ Anniversary Fan Meeting in Bangkok นะครับของคุณยูยอนซอกนะครับเดี๋ยวรบกวนนะครับคุณยอนซอกช่วยกล่าวอะไรอีกเล็กน้อยกับแฟนๆชาวไทยหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับผม이연석ครับ
อ้าว
오랜만이에요. 아, 여기 태국에 5년 만인 것 같은데, 아, 너무 보고 싶었고요. 아, 이렇게 오랜만에 태국에 왔는데 많은 분들이 찾아주시고 자리 꽉 채워주셔서 너무 감사합니다. ขอบคุณค่ะ
พวกเราไม่ได้เจอกันประมาณ 5 ปีใช่ไหมครับคือจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเห็นว่าทุกคนมากันเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาในงานวันนี้
น่ารักมาก5 ปีที่แล้วใครเคยมาเจอกับคุณยูยอนซอกบ้างขอดูมือหน่อยไหนขอยกสูงๆเลย นี่คือตัวจริงปรบมือให้ตัวเองหน่อย นี่สุดยอด
아, 굉장히 많으시네요.
เยอะมากเลยนะคะ
와.
เยอะมากครับเดี๋ยวเชิญคุณยูยอนซอกนั่งคุยกันแบบสบายๆดีกว่า
네, 네, 네.
เมื่อกี้ร้องเพลงไปแล้วหนึ่งเพลงจิบน้ำอะไรก่อนได้นะครับเชิญเลยครับ
네, 네, 네.
ค่อยๆไปเนาะวันนี้อยู่กันเที่ยงคืนไหวไหม ไม่ไหว ได้อยู่เพราะจริงภรรยาก็บอกว่าดูแลให้เต็มที่นะถ้าคุณยูยองซอกไม่ happy กลับบ้านเผลอๆไม่มีข้าวกินนะผมวันนี้นะครับอ่ะคุยกันหน่อยดีกว่านะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เจอกันมาตั้ง5 ปีนะอย่างที่ได้บอกกันไปนะครับผมก็คือปี 2018 นี่คือครั้งล่าสุดเลยมากรุงเทพครั้งนี้คุณยูยอนซอกรู้สึกยังไงบ้างครับ
아, 너무 보고 싶었고, 글쎄요, 한국 팬미팅도 굉장히 오랜만에 했었고, 그리고 특히나 올해는 20주년 팬미팅이다 보니까 더 뜻깊은 것 같고, 해외 팬미팅으로 태국에 이렇게 처음 오게 돼서 또 오랜만에 뵀던 얼굴들 다시 볼 수 있어서 너무너무 반갑고요.
아, 오랜만에 봤지만 참 어색함 없이 너무 반갑고 너무 좋은 것 같아요. 오늘 같이 좋은 시간, 좋은 추억들 오래오래 간직할 수 있도록 저도 열심히 할 테니까 여러분들 즐겁게 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
คือจะบอกว่าคิดถึงมากๆเลยอะครับการที่ผมจัดแฟนมิทติ้งแม้กระทั่งที่เกาหลีอะครับผมก็ไม่ได้มีแฟนมิทติ้งมานานแล้วก็เพิ่งจัด 20 anniversary ไปใช่ไหมครับก็เลยรู้สึกดีมากๆเลยที่ประเทศไทยก็เป็นที่แรกที่ผมได้มากับแฟนมิทติ้งนี้นะครับ Falling for You ก็เลยรู้สึกดีมากๆเลยแม้ว่าเราไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมครับคือรู้สึกพอเจอแล้วมันอุ่นใจมากๆแล้วแบบคุ้นเคยมากๆดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆเลยนะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่พวกเราทุกๆคนเนี่ยช่วยกันสร้างความทรงจำดีๆกลับบ้านนะคะ
ครับ อืม ทุกคนดีใจไหมครับ ผมชอบมากที่คุณยอนซอกพูดไปทุกคนก็นั่งยิ้มอ่ะ คือไม่รู้ด้วยว่าเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่ามันเหมือนมาเข้าใจทุกคำเลยอ่ะเนาะเชื่อว่าบางคนก็เรียนภาษาเกาหลีแล้วก็เข้าใจกันไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้รับรองเลยว่าเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ
아, 제가 첫 곡 부를 때 너에게라는 노래에서 가사를 살짝 바꿔서 불렀는데 눈치채셨어요?
คือเพลงแรกนะคะเพลง To You ที่ผมร้องไปอะครับผมเปลี่ยนเนื้อเพลงนิดนึงทุกคนสังเกตไหมครับ
เอามีใครรู้บ้างว่าเขามีเปลี่ยนไปนี่รู้นะรู้นะ
몰 랐죠? 원래 겨울 하늘이랑이라는 가사가 있는데 겨울 하늘이랑 할 때 제가 겨울을 타이로 바꿨어요. 그래서 타이 하늘이랑 이렇게 했어요.
เนื้อเพลงที่พูดถึงท้องฟ้าในฤดูหนาวแต่ว่าพอเราอยู่ที่ประเทศไทยผมก็เลยใส่คำว่าไทยท้องฟ้าไทยเข้าไป
ครับ ท้องฟ้าไทยก็จะมีฝุ่นนิดนึงนะครับ นะครับ PM 2.5 ครับผม กำลัง heavy เลยช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงนะเนาะมาช่วงนี้เจอฝุ่นพอดีนะครับแต่อย่างที่บอกกันนี่คือการเดบิวต์ครบรอบ 20 ปีเขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือโอบอยใช่ไหมครับใครรู้ไหมฉายวันที่เท่าไหร่ โอ้ยากนะแต่เดือนอะไร เดือนนี้เลยเขาบอกว่าเดบิวต์ครั้งแรกคือวันที่ 21 เดือน 11 ปี 2003 นี่ก็เดือน 11 เหมือนกันคือครบรอบ 20 ปีพอดียินดีด้วยนะครับ
고맙습니 다. 아, 감사합니다.
เป็น 20 ปีที่แข็งแรงมากๆในวงการมีแต่ผลงานดีๆทั้งนั้นเลยนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับการครบรอบเดบิวต์ 20 ปีแล้วครับคุณยอนซอก ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
아니, 사실은 좀 부끄러워요.
มันเขินอะ
부끄럽 고 그 20주년이라는 숫자가 제가 데뷔를 초등학교 때 했나 어릴 때 했나라고 이렇게 핑계를 대고 싶은데 20살에 데뷔를 해가지고 좀 민망하긴 해요.
คือพูดตรงๆนะครับเขินนะครับคือถ้าผมบอกว่าใช่ครับผมเริ่มงานตั้งแต่แบบประถมอะไรอย่างงี้ก็น่าจะพูดได้ว่า20 ปีเต็มๆแต่คือผมทุกคนก็รู้ว่าผมเดบิวต์มาตอนอายุ 20 แล้วตอนนี้คือครบรอบ
ครับ
20 ปีมันก็เลยเขินนิดนึงอะครับ
ครับผม
아니, 그런데 20주년 동안 계속 제가 연기 활동을 할 수 있었고 또 여기 계신 분들이 응원해 줬기 때문에 그렇게 참 대단한 숫자인 것 같아요. 그렇게 20년 동안 사랑받으면서 활동할 수 있었던 게 다 여러분들 덕분이니까 더 뜻깊은 한 해가 되는 것 같습니다.
รู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆค่ะเพราะว่า 20 ปีผมก็ตั้งใจเป็นนักแสดงก็คือมีงานแสดงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะผมรู้สึกว่าอันนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะ
ครับ
แฟนๆทุกๆคนที่คอยส่งกำลังใจแล้วก็คอยแบบส่งความรักให้ผมอะครับคือพอย้อนกลับมาดูครับ 20 ปีก็คือเลข 20 เนี่ยคือรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆอาจจะเป็นเพราะความรักของทุกๆคนนะครับที่ทำให้รู้สึกยิ่งใหญ่
ปรบมือสิครับรออะไรล่ะครับ คือจริงๆในความรู้สึกของเรานะเรารู้สึกว่าคำว่า 20 ปีเนี่ยมันเป็นคำพูดในเชิงบวกนะก็คือเป็น 20 ปีที่คุณยอนซอกเนี่ยมีผลงานแสดงดีๆมาอยู่ตลอดกับบทบาทที่ต้องบอกว่ามีหลายบทบาทด้วยนะครับที่น่าสนใจมากๆนี่แหละก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารักคุณยูยอนซอกใช่ไหมครับเหตุนี้นี่เองชื่อของแฟนมิทติ้งครั้งนี้ก็เลยเป็น Falling for You นั่นเองใช่ไหมครับ
네, Falling for You로 지은 이유가 뭐 20주년을 맞이해서 제가 항상 팬분들한테 선물을 받아왔는데 제가 무슨 선물을 준비할 수 있을까 해서 우리의 팬송을 만들어 보자 해서 Falling이라는 제목으로 노래를 만들었어요. 이미 뭐 많이 들어보셨겠지만 그래서 그 노래의 의미를 갖고 이번 팬미팅을 준비했고 Falling in Love라고 해서 이게 뭐 사랑에 빠지다, 저도 여러분들한테 빠지고 여러분들도 저한테 빠지고 우리가 그렇게 인연을 맺게 되면서 20년이라는 시간 동안 함께 할 수 있었으니까 그 의미를 되새겨보는 자리를 해보기 위해서 오늘 타이틀을 Falling for You라고 했습니다.
คือผมรู้สึกว่าแฟนๆ เป็นคนที่แบบมอบของขวัญให้ผมโดยมาตลอด
ครับผม
แล้วคือจะแบบมีแต่ให้ผมก็มีแต่รับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะเป็นคนที่มอบของขวัญให้กับแฟนๆ ของผมด้วย ผมก็เลยมี fan song ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับเพลงที่ชื่อว่า Falling ใช่ไหมคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักเพลงนี้ เพลงนี้ผมรู้สึกว่าอยากจะเป็นของขวัญที่จะมอบให้กับแฟนๆ แล้วรู้สึกว่าคำว่า Falling ก็น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์หรือน่าจะอยู่ใน title ของงานแฟนมีตได้ ก็เลยตั้งชื่อว่า Falling for You เพราะว่า Falling in Love แปลว่าเราตกหลุมรักใช่ไหมคะ
ครับ จ้ะ
คือช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกัน ทุกคนก็ตกหลุมรักผม แล้วผมก็ตกหลุมรักแฟนๆด้วย แล้วคือการที่พวกเรารักให้กันและกันแบบนี้แล้วอยู่ด้วยกันมานาน 20 ปีแบบนี้ครับ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาพิเศษ แล้วก็มีความหมายมากๆ ที่พวกเราอาจจะเป็นโอกาสแบบย้อนเวลาอันเก่าๆที่พวกเรามาพูดถึงแล้วคุยได้ในช่วงเวลาที่พวกเราตกหลุมรักด้วยกัน
ใครรู้สึกเขินเหมือนผมไหมครับ มันนั่งแล้วมันแบบมันเขินนะเนาะ แล้วคิดดูว่านั่งไกลด้วย อย่างที่บอกนะครับว่าภรรยาชอบมากนะครับ ผม
ขอบคุณครับ
อ่ะ เยี่ยมมากแบบนี้เดี๋ยวเรามาสร้างช่วงเวลาที่มีความสุขไปพร้อมๆกันเรามา falling ไปพร้อมกันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น